เร็วเร็วเร็ว แกก็มาเล่นอยู่นี่แล้วมั้งค่ะ
พี่น้องเอ๋ยคำโบราณแต่เก่าเข่าผู้เฒ่าเก่าเฮาอีสาน การเป็นชายเต็มคนได้แห่ตนสามครั้ง พอได้หาแนวอ่างให้สาวนางเอาเป็นครูตามเหตุข้องของพ่อตู่เพิ่นขานไว้ให้แง่ซ้าย พ่อนาคเอ๋ย เจ้ามาคือคุณคำแท่นอกคำลูกหลาพอ น้ำห้อยนอพระพุทธเจ้าเอาคุณฐานมายกย่อ คือสมหลายคักกระดอแท้คุณพ่อผู้บิดา ทั้งมันดาตายายผู้ใส่ใจดูแลเจ้า ให้เจ้าเอาใจตั้งทางธรรมมานำสู่เด้อคำเด้อตอบแทนคุณพวกเพิ่นเลี้ยงแล่งเศร้าให้มันเพียร ครับพี่น้องบ้านขามเลี้ยงครับมื้อนี้แม่เอ็มอ่อนพร้อมด้วยพอสมทวินนะครับ
เปลี่ยนซื้อแล้ว
เอาเปลี่ยนไปยังอีก
น้องโอวิเชียนค่ะ สวัสดีค่ะ
เออเอาเอาแม่แม่แม่โอวิเชียนเอากับพอสมทวินนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ได้บวชลูกบวชนาคเติ้นเอาพี่น้องผู้ใดมีหมอนมีการมีซ่อง
เด้อค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ถือมานำเด้อห้องบุญกับทางคณะเจ้าภาพนะครับมื้อนี้มาตุ่มมาโฮมเอาบุญบวชนาคเติ้นนะครับซึ่งพอเจ้าภาพแม่เจ้าภาพได้สั่งบุญใหญ่ในการบวชลูกชายเอาพี่น้องมีอย่างกระถือมาโฮมบุญตั้งกองบุญแล้วบัดนี้ก็สิให้ทั้งพ่อพามเพิ่นได้ทำพิธีสู่ขวัญนาคหลังจากนั้นแล้วก็สิได้แห่นาคไปบวชอยู่ที่วัดบ้านของเฮาเอาเรียนเชิญพ่อพามอ่าพ่อพ่อโอ้ยนะพ่อพาม ไปไปเรียนเจ้าเลยเรียนเชิญพ่อพามเอาทำพิธีไปซีสู่ขวัญนาคในช่วงนี้ก็แล้วกันครับ
โอ้เป็นไงมือนี่ขมาสารคามก็คือดวงดีแท้
ดวงดีแนวไหน
จะได้ซ่องสามซ่องบวชนาคสามองค์ผูนี่
สามองค์ใส่ อันนั้นลูกไผ่คอยอันนี้ลูกไส้คอยอันนี้หลานคอย
เอามาเป็นนาคดิ
ฉัน
บอ
ฉันฉันว่ามันน่าค่ะฉันกินผงชูรสหลายซื้อ
โอ้อันนี้พ่อนาคแม่นาคเนาะโอ้บวชองค์เดียว
แฟนหน้าค่ะ
เสนอเก็บภาพยนตร์เนาะ
ไม่ไงบอกเราไปนั่งหมองไม้เนี่ย
นั่งตารางที่ลูกหลานมั้ง มานั่ง
นั่งข้างล่างนั่งข้างล่างเดี๋ยวจะทำพิธีสู่ขวัญแล้ว
อย่าไปนั่งกองเมง นั่งนี่ก็ไม่ได้หรอก
มันบังพาขวัญ
เออมันบังกวางเมงเขา
แพงจังเลย คือไปนั่งตายอะไรสูงขนาดนั้น นั่งนี่เหรอย่า
เออนั่งนี่แหละนั่งใกล้ๆย่านี่แหละ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ไม่เหมาะ
เออ
ย่าว่าไปนั่งข้างหน้าดีกว่าคนเขาเห็นไปเร็วๆรอได้วันนี้มีล่าสัตว์ด้วยสิ
เออดีดีดีนั่งข้างหน้า
อะไรล่าสัตว์
ไลฟ์สด
ฮะ
โอเค อ่าตั้งจิตตั้งใจพ่อนาคแม่นาคเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ
อะไรอ่ะ
อะไรอีก
เงา
เราก็มานั่งติดพาขวัญนี่มา
เหมือนไม่มีเพื่อนเลย
นั่งใกล้มานั่งใกล้ๆพาขวัญมา
นั่งติดพาขวัญเลยนั่งติดพาขวัญเลย
อยู่ใกล้ๆพางใกล้นาคเลยจะได้บุญกับเขา
ใช่สิแฟนกันก็ต้องอยู่ใกล้กัน
อ่า
อ่า มันติดเกินไป มันติดเกินไป
มันติดเกินไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหรอ ออกงานได้อาทิตย์เดียวพังแล้วบายสี สั่งร้านไหนนี่ ร้านอิสระ
อ่ะ อ่ะอีพออีแม่นาคตั้งใจเด้อผู้สาวนาคนำเด้อ
เอากองยาวสารคามมาหอดแล้วพี่น้องวันนี้แห่นาคไปอุปสมบทอยู่พัทธสีมาวัดบ้านของเฮามาเด้อพี่น้องพ่อสพี่น้องขามเรียกมาเอาบุญแห่นาคเติ้งนับกันเด้อ โอ้วันนี้มีหอดบ้านเก็บนะเอาญาติเด้อพี่น้องเด้อเป็นสิริมงคลน้ำหนานาน้ำแม่ผู้สาวนาเออ เอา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 พี่น้องหน้าเวทีเอา
เสียงกลองยาวและดังตุ้มเปิดเปิดตุ้มเปิดเปิดและตุ้มเปิดตุ้มเปิดเสียงเขาแห่ขบวนสวนลื่นเลิงตุ้มเปิดเปิดและเทิงบอดเทิงยาว คนถือหมอนคงเป็นบางอ่อนยางออกหน้าเป็นบุตรคำเดือลาในนามว่าที่เจ้าสาวแม่ถือผ้าไตรนำขบวนกองยาวพี่น้องหมู่เฮาห้องเอิ้นขวัญฟังหน้าก่อนละพี่น้องหมู่เฮาห้องเอิ้นขวัญฟังหน้าก่อนละ ไอ้บวชเป็นพระอย่าได้ห่วงหาเด้อแฟนขอบวชทดแทนคุณบิดามารดาสามเดือนเด้อนางให้คอยทางไอ้คืนกลับมากอดหมอนตั้งหน้านั้นไอ้ไปปอนคนนี้กอดหมอนตั้งหน้านั้นไอ้ไปปอนคนนี้ อายที่ขอมาเว้าฟังภาษานักที่สั่งอย่ามานั่งไก่ไก่ฟังความอายที่สิสั่งว่า เรื่องของสองเฮานั้นตั้งแต่อายได้กินดองให้เจ้าของของชาย เรื่องกินดองเฮานั้นตั้งแต่อายได้กินดองให้เจ้าของของชายออกพรรษา จังมา เว้า
ช่วงนี้ระเบียบวาทะศิลป์พาพี่น้องมาชมประเพณีการแห่นาคโหดของพี่น้องชาวบ้านโนนสะเหลาอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิซึ่งเป็นประเพณีที่โด่งดังไปทั่วโลกเอาพี่น้องชาวมหาสารคามแห่นาคโหดต้องกันเด้อ เอาจับดีๆนะนาคหน่อยเด้อ บุญแห่นาคโหดต้องมีหมอลำมาเสกมา